ถ้าไม่แข่งกับใครจะอยู่ในโลกความจริงได้เหรอ ถาม ถ้าไม่อยากแข่งขันเอาชัยกับใคร เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นผู้ก่อเวร หรืออยู่ในวังวนของการแย่งชิง จะอยู่ได้ในโลกของความเป็นจริงเหรอ ในเมื่อทุกคนต้องแข่งกันแน่ๆ อย่างเช่นการสอบเข้ามหาวิทยาลัย แท้ที่จริงก็คือการพยายามเบียดคนอื่นให้ตกกระป๋อง มีตัวเองขึ้นแท่นกับพรรคพวกไม่กี่คนนั่นเอง ตอบ ต้องดูเข้าไปที่จิตใจและความรู้สึกนึกคิดกันเป็นหลักครับ ว่ามีเจตนาหนักไปทางนั้นจริงไหม คุณกล่าวว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัย หมายถึงการพยายามเบียดเบียนคนอื่นให้ตกกระป๋อง ก็ขอให้พิจารณาตามจริงด้วยใจที่เป็นกลาง ว่าขณะสอบนั้น มีกี่คนที่ทำข้อสอบด้วยจิตคิดจะเหยียบย่ำให้คนอื่นพ่ายแพ้ ตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนใหญ่นึกแค่ว่าจะต้องตอบข้อสอบให้ได้มากที่สุด เพื่อผ่านการคัดเลือกไปเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต้องการ และได้คณะตรงตามความชอบใจด้วย โดยไม่คิดสักเท่าไหร่เลยว่า ฉันทำข้อสอบ ฉันทำสอบยิ่งมากข้อ ก็ยิ่งเหมือนลงดาบฆ่าคนอื่นทิ้ง นี่แหละครับ ความวิจิตรพิสดารของกรรม ด้วยลักษณะภายนอกบางอย่างเหมือนแข่งขัน แต่ใจอาจไม่ได้คิดแข่งขันก็ได้ ผิดกับลักษณะภายนอกบางอย่างเหมือนไม่แข่งขัน แต่ถ้าจิตคิดแข่งขัน มันก็กลายเป็นการก่อเวรไปได้ ยกตัวอย่างเช่นการทำบุญทำทาน จุดมุ่งหมายที่ฉากนอก เหมือนต่างคนต่างฝึกสละ ฝึกให้ทาน ฝึกทำใจเป็นกุศล แต่เอาเข้าจริง พอเห็นใครทำบุญด้วยจำนวนเงินเกินหน้าตนก็ทนไม่ได้ งานนี้ต้องมีเกทับกันใหม่ เลยแทนที่จะเป็นทานแบบสัตบุรุษ ก็กลายเป็นทานของอสัตบุรุษไป กรรมนั้นอย่าดูที่ภายนอกครับ ทั้งหลายทั้งปวงเขาดูกันที่เจตนา เล็งดีๆว่าคิดอย่างไร เป็นไปเพื่อให้ตัวเองก้าวหน้า หรือเป็นไปเพื่อความล้ำหน้าล้ำตาคนอื่น การแข่งทุกชนิดนั้น ถ้าใจประกอบด้วยความโลภอยากเอาชัยเหนือคนอื่น ใจนั้นก็ถึงทุกข์เดี๋ยวนั้นแล้ว และจะต้องเข้าวงจรกลับชนะเป็นแพ้ กลับแพ้เป็นชนะไม่รู้เลิก แต่มนุษย์ก็อย่างว่าแหละครับ ถ้าไม่แข่งก็ไม่สนุก แทบทุกคนอยากลิ้มรสชัยชนะเหมือนคนกระหายน้ำ ขณะเดียวกันก็ต้องถีบตัวสุดแรงเกิด เพื่อหนีจากฐานะความเป็นผู้แพ้ คงสุดแต่ว่าใครใช้ชีวิตมาถึงไหน เบื่อการแข่งแย่งชิงดีเสียทีหรือยัง ผู้ชนะนั้นต่อให้รู้ตามจริงว่าก่อเวรเอาไว้ ก็ยินดีในการมีเวรต่อไป โดยเฉพาะเมื่อยังคาบเหรียญทองไว้คับปาก ในขณะที่ผู้แพ้นั้น ต่อให้ประสบกับอาการนอนทรมาน ไม่อาจข่มตาหลับได้ ก็ยังยินดีที่จะตั้งหลักเพื่อปล้นชัยชนะมาจากแชมป์เก่าอยู่ดี ธรรมดาโลกครับ